สวัสดีทุกคน วันนี้นะครับก็จะมี WCF นะครับเข้ามาแกะ ไม่เยอะมากนะครับ มีโทริยาม่าอยู่ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็น ลูกกระจอก ไหนๆก็ มาแล้วนะครับ แกะเลยแล้วกันนะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวเอง วันนี้ตัวแรกเป็น โทริยาม่าเมสซี่ โทริเมสซี่นะ กล่องก็มาอย่างนี้เลย นี่ AFA เมสซี่เบอร์ 10โอ้มีถ้วยให้ด้วย ฐานหลวมนิดนึงครับ ตรงเสานะ ตัวนี้ทำอาจจะไม่ค่อยแบบ work เท่าไหร่เห็นไหมฐานมันหลวมนะครับ วางพอได้ นี่แล้วกัน แล้วก็มีถ้วย แชมป์นะ FIFA World Cup นี่ แล้วก็ แถม จบ 1 ตัว เราจะไลฟ์กันไม่นานนะครับ เดี๋ยวแกะหมดนี้ผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกด หัวใจให้ด้วยนะครับ ตัวแรกเป็นโทริยาม่าเมสซี่นะครับ นี่แกะเสร็จแล้วผมก็จะเก็บเข้ากล่องเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเอามา เข้าตู้ไว้นะครับ กับพวกเพื่อนๆ โทริยาม่านะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่ อาจารย์โทริยาม่าได้เขียนนะครับ อยู่ในการ์ตูนเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็เวลา เข้าไปแปลภาษาจีนที่เขาเปิดเขาเขียนว่า assistant อะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าที่จริงเนี่ย ชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ ก็จะเป็น robot นี่แหละนะครับ ตามสไตล์ของอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเรา แกะดูกัน ก็จะเป็นโทริยาม่าอีกหนึ่งตัวนั่นแหละนะครับ อ๋อมีชื่ออยู่นี่ไง อ่านว่าอะไร Head Tappy Head Tappy ไม่รู้ว่าอยู่ในเรื่องอะไรของเครือของอาจารย์toriyamaนะครับ ผมก็ไม่เคยดูแต่ว่ามันเปิดมาในไลน์ของtoriyamaนะครับ ก็เลย จำเป็นต้องซื้อมา แล้วตัวนี้ก็มีสเกล มินิด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเหมือนกัน ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ก็จะ มีฐาน แต่ตัวนี้ไม่มีก้านใสนะครับ โอ้อันนี้แบบบล็อกหลังมาด้วยนะครับ จะได้ไม่ปีกหักนะ ก็ พยายามได้ดีนะครับ อันนี้ไม่มีก้านใสแต่ว่าเจาะรูที่ฐานมานะครับ แล้วก็มีที่ขามีเดือย เหล็กนะ แล้วก็ปักลงไปเลย สองตัวจบไปอย่างรวดเร็ว นี่ อันนี้เป็น ไซส์มินินะครับ นี่เป็นไซส์มินิ มินิเนี่ยก็เป็น สเกลเดียวกันกับมินิบิ๊กเฮดนะครับ มินิบิ๊กเฮดใน Dragon Ball ก็จะเป็นงานฐานส้มนะ เป็นงาน หัวโตนะครับบิ๊กเฮดนะ ก็ทำออกมาได้น่ารักนะครับ ทำไมไม่ออกมาล่ะทีนี้ ใช้กำลังแรงเกินกล่องก็ขาดไม่สวยอีก เฮ้ย ตัวกระจิ้วริ้ว ฐานก็จะเป็นฐานแดงนะครับ ถ้างาน ที่เป็นงาน PVC จะเป็น งานฐานส้มนะครับ โอ้โหโคตรน่ารักเลย นี่ บอกเลยน่ารักจัดนะครับ ใครที่เป็นสายนี้นะก็ ไม่อยากให้พลาดนะครับ ดูกันไปก่อนนะครับสำหรับงาน ของLEAGUEนะครับ ของLEAGUEชุดนี้นะครับ ก็ จะเป็นโทริยาม่าเมสซี่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวชื่ออะไรนะ Head Happy Head Happy นะครับ Head Happy หรือว่าเรียกว่า Assistant นะครับ เหลืออีก ประมาณ3กล่องนะครับ เดี๋ยวจะแกะ อาราเล่ก่อนแล้วกันนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อาราเล่นะครับ เดี๋ยวพอ แกะอาราเล่นี่จะต้องเอาพวกนี้ลงนะครับ นี่ อาราเล่ ตัวนี้เป็นอาราเล่ที่กำลังเล่นอุนจิอยู่นะครับ มีอุนจิตัวน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยววางก่อนแล้วกัน นี่ฐาน WCF โอ้ อันนี้ไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือ รู้เลยว่าเอามาวางเฉยๆนะครับ ไม่ได้เสียบอะไรเลยนะ แล้วอาราเล่ก็นั่งย่อ กำลังเขี่ยอุนจิอยู่ เก็บนะครับ เสร็จก็เก็บลงกล่องทันที เมสซี่ผมเอาเมสซี่ลงก่อนนะครับ จริงๆมันวางได้อยู่นะเดี๋ยววางรวมๆกันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรื่อยๆล่วง หัวแตก อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอาราเล่กันไปสักนิดหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็แกะมาได้4ตัวแล้ว โอเค นี่ซูมได้แล้ว แหม เอ้ยจะได้เห็นกันชัดๆหน่อย เมื่อกี้ซูมไม่ได้นะครับ นี่ ก็ไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้มันไม่ว่าง แต่ผมอยากจะเคลียร์บ้านนะครับ ก็เลย ต้องออกมา ไลฟ์สดกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้แกะแล้วก็ให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวผมจะแกะต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นจอมันบูนะครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวจบจอมันบูนี่จะได้เคลียร์ พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะวางคู่ต่อไป ซึ่งเป็นอาจารย์toriyamaกับอาจารย์โอดะนะครับ มาในรูปแบบของงานเรซินสเกล WCF จากค่ายLEAGUEนะครับ แต่ว่า ตัวต่อไปจะเป็นจอมันบูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูจอมันบูก่อน เพราะว่ายังมีพื้นที่เล็กๆนะครับ ที่สามารถวาง จอมันบูได้นะครับ โอ้ อันนี้ ให้ฐานใหญ่มาเลยนะครับ จอมันบู ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเคลียร์พื้นที่แล้วแหละนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าฐานเล็ก จอมันบูมาฐานใหญ่แบบนี้เลยนะครับ มาโทริลงมา ชุบ เดี๋ยวผมประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับ สอบถามได้นะครับ ประกอบยากนิดนึงนะครับ พอดีมันมีแก้ว ดื่มน้ำของจอมันบูนะครับ แล้ว part มันเล็กมากนะครับ ผมต้องพยายาม โอเค เดี๋ยวพวกนี้ลงมาก่อนละกัน เพราะตัวต่อไปมันใช้พื้นที่เยอะ ตรงนี้ผมจะขอวางไอ้แก้วนี้ลงไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ จะมีจอมันบู อ่านหนังสืออยู่นะครับ โอ้แน่นมากเลยนะเนี่ย อ่านหนังสือแล้วก็ดูดน้ำอยู่ เข้าปากได้ไหม เข้าปากได้ด้วยเว้ย ประมาณนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เป็นงาน WCF นะครับ ของค่ายLEAGUEนะครับ ที่ได้ทำออกมาเนาะ ก็ใครที่เป็นสาวกLEAGUEอยู่แล้วก็อย่าพลาดกันนะครับ ใครที่สนใจงานที่โชว์อยู่นะครับ บางตัวก็ยังสามารถสั่งได้นะครับ บางตัวยังสามารถสั่งได้นะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ จอมมารบู เซตสุดท้ายนะครับ 2 ตัวสุดท้ายที่กำลังจะแกะต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์โทริยามะนะครับ กับอาจารย์ โอดะนะครับ นะ อาจารย์โทริยามะกับอาจารย์โอดะนะครับ แล้วก็มาด้วยโต๊ะอาหารนะของอาจารย์นะครับ แพ็กเกจที่มาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะเสร็จนะครับ ผมก็จะค่อยๆเรียงขึ้นนะ เดี๋ยวจะแกะจากกล่องเล็กไปก่อนนะครับ ดูกันไปอีกสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังไล่แกะให้หมดแล้วนะครับ กล่องเล็กกล่องแรกนะครับ กล่องเล็กกล่องแรก ตัวนี้จะเป็นชุดโต๊ะ อาหาร อ๋อ เป็นโต๊ะกาแฟนะครับ เป็นโต๊ะกาแฟแล้วก็ จะมีถ้วยกาแฟของอาจารย์โอดะ แล้วก็มีแฟนต้า เอ้ย ถ้วยกาแฟของอาจารย์โทริยาม่านะครับ แล้วก็เป็นแฟนต้าของอาจารย์โอดะนะ ที่ผมเดาแบบนี้เพราะว่าที่แก้วกาแฟของอาจารย์โทริยาม่านะครับ จะมีรูปโทริโรบอทอยู่นะครับ แล้วก็นี่ก็เลยเดาว่า อันนึงเนี่ยเป็นของอาจารย์โทริอีกอันนึงเป็นของอาจารย์โอดะ โอเคเดี๋ยวผมจะวางโต๊ะจิ๋วลงไปก่อนนะครับ โอเค โต๊ะลงไปก่อนแล้ว มีอะไรอีกนิดนึง ตรงนี้จะมีหนังสือนะครับ มีหนังสือ โอ้ มีหนังสือ3เล่มเลยนะครับ จะมีหนังสือวันพีซแล้วก็ด็อกเตอร์สลัมนะครับ แล้วก็เป็นดราก้อนบอลนะครับ เดี๋ยววางเล็กๆตรงนี้ให้ดูกันก่อนแล้วกัน หนังสือนี่เล็กมากนะครับ เล็กจิ๋วเลย เล็กจิ๋วมากๆ ก็แถมมาในเซตนี้นะครับ เซตนี้เนี่ยต้องแจ้งอย่างนี้ว่า ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ แบบเป็นเซตก็คือจะเหลือแค่อาจารย์โทริยาม่าเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับ ที่ยังสามารถสั่งได้นะครับ สำหรับชุดนี้แต่ใครอยากจะสั่งเป็นเซตแบบนี้ ตอนนี้ไม่สามารถสั่งโดยตรงจากค่ายได้แล้วนะครับ อาจจะต้องไปหา resale นะ อาจจะต้องไปหา resale นะครับ อีก2กล่องนะครับผมเดี๋ยวจะแกะออกมาไม่รู้ว่ากล่องไหนเป็นอาจารย์โทริเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมารุ้นกัน อันนี้โอดะ อาจารย์โอดะเนี่ยมาในรูปแบบของ หัวปลานะครับ ก็จะเป็นมาสคอตของผู้เขียนแต่ละคนที่สร้าง character นะครับให้ตัวเองนะครับ อาจารย์โอดะเนี่ยก็เป็นรูปปลาหัวปลานะครับ แกะยากนิดนึงอาจารย์โทริยาม่าก็จะเป็นโทริโรบอท สองอาจารย์ก็จะนั่งคุยกันอยู่นะครับ อาจารย์โอดะมาแบบเรียบง่ายเลยครับ นั่งอยู่บนกล่องไม้นะครับ นี่ โอ้ผมว่าผมตัดสินใจถูกแล้วแหละนะครับ ที่สั่งจองชุดนี้มาไว้นะครับ เกือบพลาดไปแล้วเรา กล่องนี้กล่องสุดท้ายของไลฟ์นี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วผมก็จะปิดไลฟ์นะครับ มีภารกิจต่อแล้ว มีภารกิจที่ต้องไปทำต่อ อาจารย์โทริยาม่านะครับ ก็จะมาในรูปแบบกล่องแบบนี้นะครับ เป็นโทริยาม่าอากิระนะครับ ด้านหลังก็ มันมีเมฆสีทองนิดๆ แกะกันเลยนะครับ ก็ทีนี้หนังสือเนี่ยมันก็คงจะอยู่บนโต๊ะนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะวางบนโต๊ะแล้ว หนังสือวันพีซ ด็อกเตอร์สลัม แล้วก็ดราก้อนบอล จะวางไว้แบบนี้แล้วกัน อาจารย์โทริยาม่าโทริโรบอทนะ ก็จะมาในรูปแบบของ โซฟานะครับ จะตัวใหญ่กว่า โอดะ เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่นะครับ จะนั่งคุยกันอยู่อย่างนี้นะครับ และนี่ก็คือเซต เรียกว่าเป็นก๊อดแล้วกันนะครับ เป็นพระเจ้าของพวกเราแล้วกันนะครับ เป็นก๊อดเลยนะครับ ก็คืออาจารย์ โทริยาม่าแล้วก็ อาจารย์โอดะนะครับ นี่นะครับ ก็มาในรูปแบบที่ คลาสสิกสวยงามแล้วก็เป็นอะไรที่ น่าจะหายากนะครับในอนาคตนะเซตนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถสั่ง Official ได้แล้วนะครับ จอมันบูก็ เป็นงานที่ดีนะครับ เป็นงานน่ารักน่ารักนะ นอนดูดน้ำอ่านมังงะนะครับ ส่วนอาราเล่ก็เป็นอาราเล่ที่เล่นอุนจิอยู่ อาราเล่เนี่ยมีสต็อกนะครับ ยังมีสต็อกอยู่นะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้าเพจได้ เดี๋ยวแอดมินจะ ไปเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ส่วนจอมมารบูที่ดูดน้ำก็ คิดว่าน่าจะยังสั่งได้นะครับ ใครที่สนใจนะก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอาจารย์โทริยาม่าที่เป็น เมสซี่นะครับ แล้วก็ Assistant toriyama นะครับ ก็ยังสามารถสั่งได้นะทั้ง2สเกล ตัว Assistant เนี่ยมีพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ตัวเมสซี่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีพร้อมส่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ ใครสนใจนะครับสามารถ ทักเข้าเพจได้เลยนะครับ แต่คู่นี้เป็นคู่คลาสสิกตอนนี้จะสั่งได้แค่อาจารย์โทริยาม่านะครับ ที่มี สต็อกอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอของมาจาก ต่างประเทศนะครับ ไม่ได้มีพร้อมส่งนะครับ ใครที่สนใจก็ ลองทักกันเข้ามานะครับ เป็นชุดคลาสสิกเนาะแต่ตอนนี้ก็จะได้แค่อาจารย์โทริยาม่านะครับ อาจารย์โอดะเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ทำเฉพาะออเดอร์ ที่สั่งกันตอนแรกนะครับ ไม่ได้ทำเผื่อไว้นะครับ จะเผื่อไว้แค่อาจารย์โทริยาม่านะครับ เพราะว่า กระแสของอาจารย์โอดะเนี่ยก็ยังไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ของอาจารย์โทริยาม่ากระแสค่อนข้างแรงทางโรงงานก็เลยผลิตจำนวนเกินขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปดู คอลเลกชันนะครับ